ขัดใจที่สุด ต๊ะ นารากร โพสต์สอนมารยาทให้กับนักข่าวสาว กลายเป็นประเด็นร้อนแรงสุดๆเลยล่ะค่ะ เมื่อนักข่าวสาวบันเทิงออกมาไลฟ์สดเล่าถึงเหตุการณ์ที่พระเอกดังด่าเหี้ยกลางลานจอดรถ ในขณะที่อีกมุมจากวงในบอกว่าพระเอกดังพูดว่าของเพียบนะ แต่งานนี้นักข่าวสาวบันเทิงก็ได้บอกว่ามีพยานเป็นสื่อบันเทิงด้วยกันหลายสื่อ ได้ยินว่าด่าเหี้ยจริงๆล่าสุด ต๊ะ นารากร ติยานนท์ ก็ได้ออกมาโพสต์ถึงประเด็นนี้ว่า จากกรณีดราม่าระหว่างนักข่าวบันเทิงค่ายหนึ่งกับดาราชายตัวท็อปแห่งวงการ เข้าไปดูไลฟ์ของนักข่าวมาแล้ว เรื่องคำด่าหรือสาเหตุใดๆ ไม่ขอพูดถึงเราไม่รู้บริบทของเหตุการณ์ แต่ที่ขัดใจที่สุดก็คือคุณนักข่าวระหว่างพูดไลฟ์สด ปากก็เคี้ยวอาหารไม่หยุด ได้ยินเสียงจึบๆจับๆเราเข้าใจว่าคุณนักข่าวต้องการความสดความเรียว คุณนักข่าวอาจจะกำลังหิว และยังต้องรีบไลฟ์รอให้กินเสร็จกลัวว่าจะช้าไม่ทันเหตุการณ์ คุณจะไลฟ์กินไปไลฟ์ไปก็สิทธิ์ของคุณ แต่ขอเถอะ เวลาอาหารอยู่ในปากกรุณาเคี้ยวให้หมดและกลืนลงคอ แล้วค่อยพูด ขอแค่นี้เองนะจ๊ะ ปล.ขออภัยที่ภาพเบลอจนดูไม่รู้เรื่อง เพราะคุณนักข่าวเขาขู่จะฟ้องทุกกรณีที่กล่าวถึงและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ